สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่าน กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญธรรมบัวทอง ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องผศ บี ที ชาแนล วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สามของทริปจังหวัดเชียงรายและพะเยา ได้ขึ้นดอยตุงเพื่อกราบสักการะบูชาพระธาตุดอยตุง ที่วัดพระมหาชินะธาตุเจ้า หรือเรียกกันโดยทั่วไปว่า วัดพระธาตุดอยตุง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เป็นพระธาตุที่เก่าแก่ ประมาณ สองพัน กว่าปี องค์แรกอยู่ด้านทิศตะวันตกของพระอุโบสถ สร้างพุทธศักราชที่หนึ่ง สมัยพระยาอชุตราช กษัตริย์ผู้ครองเมืองโยนก นครชัยบุรี ราชธานีศรีช้างแสน องค์ที่สาม โดยพระมหากัสสปะได้อัญเชิญโกศแก้ว บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนพระรากขวัญเบื้องซ้าย หรือกระดูกไหปลาร้า มาประดิษฐานที่ดอยดินแดง แล้วบูชาพระธาตุด้วยตุง จึงเรียกว่าดอยตุงตั้งแต่นั้นมา เมื่อประดิษฐานพระธาตุเสร็จแล้ว ได้สร้างเจดีย์ครอบไว้อีกชั้นหนึ่ง ครั้นปีพุทธศักราช สองร้อยสิบเก้า สมัยพระองค์เพิง องค์ที่แปด แห่งโยนกนครชัยบุรี ราชธานีศรีช้างแสน ได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พร้อมสร้างเจดีย์ครอบอีกองค์หนึ่ง อยู่ด้านทิศตะวันตก ขององค์แรก โดยการนำของพระมหารักขิตเถระ ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบหก กระทรวงมหาดไทย ได้ปรับปรุงใหม่ด้วยการหล่อคอนกรีต แล้วประกอบ ครอบ พระเจดีย์เดิมไว้ ทั้งสององค์ แล้วลงสีทอง สูงประมาณห้าเมตร บนฐานสี่เหลี่ยมย่อมุม ออกแบบโดยอาจารย์จิตรบัวบุตร ส่วนพระอุโบสถพระประธานและหมอชีวกโกมารภัจสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย